ค่ะทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราพาทุกคนทุกท่านนะคะมาอยู่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะ มาเก็บบรรยากาศในร้านกล้วยทอด คุณป๋องร้านกล้วยทอดนะคะ ยามเช้านะคะ ทุกคนก็จะทอดอยู่ข้างร้านหมอชาญวิทย์นะคะ ร้านขายยาหมอชาญวิทย์อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ทุกคนก็จะขายมีขายกล้วยทอด ขายกล้วยทอด ขายนมฝักบัว ขายข้าวโพด มะนาว แล้วก็ขายมะพร้าวด้วยใช่ไหม ขายมะมะพร้าวสดนะคะ ค่ะ ก็ขายมะพร้าว ขายผักสดด้วยเนาะ ครับ มะพร้าวนี่ขายราคาส่งใช่ไหม เออ ขายราคาส่ง กล้วยแพง ขายกล้วยด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ เดี๋ยวเอาเอาให้ยายยี่สิบบาทเด้อ เอากล้วยทอดนะคะผม ให้ยายยี่สิบบาทนะ ไม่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 เอาไม่เอาดอกบัววันนี้เอากล้วยทอดนะครับผม นะคะขายมะนาว ร้านนี้ก็จะขายนะคะ อยู่มุมนี้สายๆก็จะย้ายไปอยู่อยู่ข้างในเนาะ ตรงนี้ขายกี่โมงนะรอบเช้าตรงนี้
นี่แหละประมาณนี้แหละเจ็ดโมงหกโมงมาออกมาทำไอ้เจ็ดเจ็ดโมง
เจ็ด หก หกโมงใช่ไหมครับอ๋อครับ เอา
แล้วเอาอะไรเอาแต่กล้วยเหรอ
เอาเอาผสมมันก็ได้ครับผม เดี๋ยวเด้อ นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเก็บบรรยากาศกล้วยทอด น้องกำลังทอดอยู่ น้องทอดแต่เช้าเลยครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคครับวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวให้ยายถ่ายงานก่อนนะ นี่เขาก็จะทอดไปด้วยนะคะทุกคน แล้วของแพงนี้ ขายยังไงอยู่กันได้นี่ <laughs> แพงมากเลยใช่ไหมเออนะ
กำไรน้อยหน่อย
กำไรน้อย แต่ก็อาศัยว่าขายอยู่กับที่เนาะ เนี่ยดูขายนะเพื่อน เนี่ยเขาจะผสมแบบ มะพร้าวก็เอามะพร้าวสดเลยใช่ไหมเออมะพร้าวสด ก็สนใจมะพร้าวตอนเช้าก็ขายมะพร้าวด้วยเนาะ นี่หลายอย่างเลยนะคะทุกคนนี่ร้านนะป่องกับคุณแม่นะคะเนี่ยอยู่ขายอยู่ตรงนี้ แม่ก็จะขายมี นะคะ ขายขายหน่อไม้ด้วยแม่เนาะ
ค่ะ
ขายหน่อไม้น้ำยานางนะคะ ขายผัก แล้วก็เครื่องครัว แฟงเอาแฟงลงสิบบาทแล้วนะคะทุกคนก็แวะมาได้ นี่ร้านป๋องนะคะ ร้านคุณป๋อง แต่ก่อนคุณป๋องเปิดร้านใหญ่เดี๋ยวนี้คุณป๋องจับมาเป็นร้านมินิแล้วนะคะ ไม่ไปวิ่งแล้วไม่ไหวใช่ไหม <laughs> เออวิ่งมาทุกอย่างแล้วอยู่กับที่เลยทีนี้ เอานิ่งแล้วนะคะก็อยู่กับที่แล้วทุกคน ก็ <coughs> จากขายมาหลายอย่างแล้ววิ่งจนแล้วก็มาทำกล้วยทอดนะคะทุกคน แล้วก็เอามากลางวันนี้ไปซื้อไปหามะพร้าวด้วยบ่อป๋อง กลางวันนี้ไปหามะพร้าวด้วยบ่
ไปครับไป
อ๋อไปหามะพร้าวตามหมู่บ้านครับผมเนี่ยหามะพร้าวชาวบ้านเด้อทุกคนมาซื้อได้อันนี้ร้านนี้ก็ รับส่งมะพร้าวด้วย สนใจก็มาติดต่อนะป๋องได้เลยนะคะอยู่ร้านตรงนี้นะคะทุกคนนะคะอยู่ในตลาดสด รอบเช้าสุรินทร์นะคะตลาดเทศบาลสามทอดอยู่ข้างรอบเช้าแกก็จะขายอยู่ตรงหมอไอ้ร้านขายยาเยื้องหมอชาญวิทย์นี่แหละอยู่ตรงจุดนี้นะ ก็จะขายแต่เช้าเลย ขายผักด้วย ขายพวกมะนาวนะคะข้าวโพดต้มแยกร่างขายบ่ต้มใหญ่ๆแต่แต่แต่เช้าเออ เออขายแค่นี้เนาะ <coughs> อ่าทุกคน เดี๋ยวแอดมินเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะสัก ห้านาทีนะคะก็มาซื้อกันได้เลยนะคะตรงจุดนี้นะคะ ขนมหลายอย่างอาหารหลายอย่างเลยนะคะมีให้ให้ขายกันอยู่ตรงจุดนี้ก็อย่าพลาดมาซื้อกันนะคะแล้วก็อยากได้ผักก็เอาตรงนี้นะคะเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ของแม่ก็จะขายพร้อม นี้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านนะคะมาเก็บบรรยากาศร้านกล้วยทอดนะคะในรอบเช้าก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้ความเพลิดเพลินและความสำราญจากเราบ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจนำเสนอ คลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ